สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ทีมงานเฮามาฮอดหม่องแสดงมื้อแลงแล้วครับ สนามอบต.กอกสมบูรณ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ ปราจีนบุรีมาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วว่าสนามเขาเจ้าคือเป็นสนามบอลเนาะคือเฮ็ดดีแต่ว่า สนามลานแสดงมื้อนี้ครับคืนนี้เป็นสนามบอลอย่างดีสนามอบต.กอกสมบูรณ์มาฮอดแล้วครับมาฮอดแล้วออกมาต่างจังหวัดอากาศดีครับบัดนี้มีน้ำหมอกพื้นมีแต่น้ำหมอกเต็มไปหมดเลยนี่พื้นสนามน้ำหมอกเปียกเอเล่เลยพี่น้องหมอกลงแฮงสถานที่ดีโล่งโล่งโล่งสะดวกสบายติดถนนใหญ่เลยครับเนี่ยถนนใหญ่รถแล่นวุ่นๆอยู่นี่ครับติดถนนใหญ่เลยเนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเด้อมื้อแลงพ้อกันครับแลงพ้อกันณอบต.กอกสมบูรณ์ศรีมหาโพธิ์ปราจีนครับมามามามื้อแลงมาพ้อกันเฮาทีมงานเฮามาฮอดส่วนหนึ่งแล้วครับทางด้านผู้จัดเพิ่นก็เตรียมสถานที่ไว้อย่างดีเก้าอี้ก็บักหลายบัดนี้มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วแผนกไฟประดับเขาเจ้าก็เตรียมแล้วครับสถานที่หม้องจอดรถก็สะดวกกว้างขวางครับหม้องจอดรถสะดวกกว้างขวางมีโดมพักอีกต่างหากเป็นลานกีฬาออกกำลังกายนำพี่น้อง ทีมงานเฮากำลังโสเลโสเลกัน
เขาไอ้ เออเห็นไปที่สองงานแล้วจะกินขึ้นทางนั้น มันดีกว่าแต่ก่อนนี้นะ แต่ก่อนนี้ แต่ก่อนนี้ไปดูงานที่ ไปดูงานที่บุรีรัมย์
อากาศดีบรรยากาศดีครับพี่น้องเออสุดยอดเลย หมอกลงตอนเช้าอากาศเย็นดี เอาพ้อกันครับพี่น้อง เอฟ ซี โซนทาง ปราจีนสระแก้วกบินทร์ พ้อกันครับมื้อแลงอยู่สนามอบตกอกสมบูรณ์ ศรีมหาโพธิ์ปราจีนนะครับเด้อ เอาคลิปนี้สั้นๆครับพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ